มาแล้วครับนี่ เฮ้ยมาสองหน่อแล้วครับมณีล้อมเพชรนี่ ที่จริงเขาไม่ได้เป็นไม้ที่ให้หน่อง่ายนะ ก็อยู่ที่ว่าหนึ่งแดด ดินนะครับ น้ำแล้วก็ความสำคัญที่สุดคือความโปร่งนะครับ ความโปร่งของดิน เวลาเขาแบบบางทีเขาอยากแตกหน่อแต่ถ้าดินใส่ดินแน่นนะครับ ก็อาจจะทำให้เขาแบบแทงหน่อได้ยากขึ้นนะครับ แต่ว่าที่สวนผมจะเน้นประมาณแบบว่า ใบก้ามปู แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลักๆก็คือแทบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยบางทีก็ร้อยเลยนะครับ เพราะว่า อ่าแต่ก่อนผมก็เน้นแค่ แปดสิบ ก็ใส่นู่นนั่นนี่ลงไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นมูลไส้เดือน อ่าผสมขุยมะพร้าวบ้างนะแต่ก่อนแต่ว่าทุกวันนี้ผมก็ตัดออกแล้ว เน้นเป็นใบก้ามปูหมักล้วนๆแล้วก็อาจจะมีมูลไส้เดือนนิดหน่อยนะครับ อ่าที่ผสมมาเพื่อให้เขาเพื่อให้เขาได้รับสารอาหารบ้างเนาะแต่ว่าพวกปุ๋ยออสโมโคสอะไรพวกนี้ผมไม่ใส่นะ มันทำให้หัวเน่านะครับ